เพื่อนๆสงสัยกันไหมคะว่าระหว่างเซลล์ขายโครงการกับนายหน้าขายอสังหาริมทรัพย์ต่างกันยังไง มาเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังค่ะ ถ้าวันนี้น้องๆอยากจะเริ่มเป็นนายหน้าอสังหาแล้วก็จะต้องออกนอกพื้นที่ออกไปเปิดบ้านให้ลูกค้า แต่ถ้าเกิดว่าวันนี้น้องๆจะเป็นเซลล์ขายบ้านที่โครงการนะคะ ก็คือการทำงานประจำอยู่ที่โครงการใดโครงการหนึ่งเท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นนายหน้าแล้วก็พื้นที่การขายนะคะ ขายที่ไหนก็ได้นะคะ ขายโครงการไหนก็ได้ค่ะ การที่เราเป็นเซลล์โครงการก็จะมีข้อได้เปรียบก็คือว่าทางโครงการเนี่ยมักจะทำการตลาดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มักจะช่วยในเรื่องของการยื่นสินเชื่อในการกู้มั่นใจได้ค่ะว่าโอกาสการขายค่อนข้างสูงค่ะ รายได้นะคะ เซลล์โครงการนะคะก็จะมีรายได้ที่ค่อนข้างชัดเจน ถ้าเกิดว่าเป็นนายหน้าแล้วก็รายได้นะคะ ก็จะเต็มเม็ดเต็มหน่วยกว่าค่ะ ในการปิดการขายแต่ละครั้งนะคะ ต้องใช้ความสามารถของตัวเองล้วนๆค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้น้องๆคนไหนถ้าวันนี้สนใจอาชีพนายหน้าอสังหาแล้วก็ทักเข้ามาได้เลยค่ะ มิกซ์การยินดีให้คำปรึกษาค่ะ